สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตนสะแลนเดอร์เนาะค่ะเนาะ นี่แตนก็สิพามาชมบรรยากาศศาลากลางน้ำที่สะเดานะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นก็คือศาลากลางน้ำเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แตนสิไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง มารับชมนำกันเด้อจ้า อุ้ยพี่น้อง เขาเจ้า อันนี้แหเด้อค่ะพี่น้องจ้า แตนมาพ้อพอดีเนาะค่ะเนาะ ว่าสิหมานบ่ค่ะพี่น้อง ปลาหลายๆเนาะค่ะเนาะ สงสัยน่าจะหมาน น่าจะเอาขึ้นบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาจ้า มาชมนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่คือโซนศาลากลางน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เป็นศาลานั่งพักสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง บางทีแตนมาแตนเห็นผู้ใดดอกใดค่ะ มานอนอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ น่าสิเป็นคนไร้บ้านค่ะพี่น้อง พิกัดท่าพุสะเดานะคะ แตนสิให้เบิ่งศาลาก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำขุ่นจ้ะพี่น้อง ซุมื้อเพิ่นใสเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ฮู้เป็นหยังเพิ่นจั่งขุ่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฝนตกแฮงๆเด้อจ้ะพี่น้อง จนน้ำท่วมเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อาจจะตกอีกค่ะ ฮู้สาเหตุแล้วค่ะพี่น้อง ว่าเป็นหยังน้ำจั่งขุ่นเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฝนตกแฮงน้ำท่วมเนาะค่ะ ปลาก็อาจจะหลุดหนีเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งจากร่องรอยแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นมีแต่ฮอยขาดฮอยเซาะค่ะ เมื่อวานฝนตกแฮงเด้อจ้า น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ร่องรอยน้ำท่วมเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ปลาที่หลายๆเป็นพันเป็นหมื่นตัว อาจจะหลุดหนีเบิดแล้วค่ะพี่น้อง จะงูหยังคะนะ เห็นอยู่บ่คะนะ อุ้ย งูหยังเนาะค่ะ นั่นค่ะพี่น้อง จักงูหยังเนาะค่ะเนาะ เห็นอยู่บ่คะ เพิ่นเลื้อยไปนี่ อุ้ย ตาย้านคักเนาะค่ะเนาะ งูเห่าบ่ค่ะ หรืองูหยังน่ะค่ะ ไปช้าๆ จั่งซี้นี่ งูมีพิษเด้ค่ะนี่ คือหยังเนาะค่ะ แตนก็บ่เคยรู้จัก นี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีอิหยังแน่นอนเนาะค่ะ ขนาดว่าย่างอยู่ในเมืองแท้ๆ ก็ยังเห็นงูเนาะค่ะพี่น้อง ภาษาอิหยังอยู่ป่าอยู่ดงเนาะค่ะพี่น้อง มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ งูเห่าเด้อจ้าพี่น้อง ว่าหั่นนั่น ย่างมาในเมืองแท้ๆ ในถนนหนทางคนเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ มาพ้องูเห่าเนาะค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะค่ะ ฝนตกแฮงมื้อวาน ปลาหลุดเบิดเลยเด้อจ้า ปลาหลุดไปเบิดเลยเนาะค่ะ น้ำก็ขุ่นเนาะค่ะ ตลาดน้ำคนเดินนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แต๋นเป็นคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้แต๋นในคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ